กลับเข้าสู่ช่อง
อ่า
5 เล่าข่าวข้นคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ที่พูดเอาไว้เนี่ยคือวันนี้เป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนเหมือนกันนะหลายคนจับตามองเลยคดีของคุณแตงโมมันยืดเยื้อยาวนานมาเหลือเกินและเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าทางด้านของคุณกติกเนี่ยอยู่ๆก็ให้การรับสารภาพ
ครับ อืมอืม
นะเรื่องของบอกว่าตัวเองเนี่ยให้การเท็จไป
อืม
แต่ก็ประเด็นของการให้การเท็จเนี่ยจะเป็นสาระสำคัญนะของคดีอาญานี้หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปรอดูในเรื่องของสำนวนแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะทางด้านของคุณธีระเจนจาคะนะก็พาคุณกติกนี่แหละผู้ต้องหาคดีนี้เนี่ยนะคะเดินทางไปที่ศาลอัยการจังหวัดนนทบุรีนะเพื่อที่ทางด้านของพนักงานสอบสวนเนี่ยเขานำสำนวนคดีส่งฟ้อง
ครับ
ตามข้อกล่าวหานะคะที่บอกว่าให้การเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 คือตอนนั้นเนี่ยให้การรับสารภาพแล้วก็เป็นคดีย่อยก็ต้องไปที่ศาลแขวงซึ่งศาลแขวงนนทบุรีเนี่ยก็ต้องมีการรับหรือไม่รับเนี่ยดูว่าภายใน 48 ชั่วโมงปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านของก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุณกติกเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยรับสารภาพแล้วโล่งใจ
อืม
โล่งใจเพราะว่าจะได้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้อีกแต่ไม่เปิดเผยนะว่าไอ้ที่สารภาพไปเนี่ยมันคือเรื่องราวอะไรขณะเดียวกันนะคะทนายความของคุณกระติกเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของคดีให้การเป็นเท็จเนี่ย อัตราโทษเนี่ยเบาคือมีทั้งจำทั้งปรับก็อาจจะขอให้ศาลเนี่ยพิจารณาลงโทษสถานเบารอการลงอาญาณตอนนั้นเองบอกว่าเอาละพนักงานอัยการคงใช้เวลาในการพิเคราะห์ในส่วนของข้อกล่าวหานี้เนี่ยประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมคะคือโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณอิทธิพรแก้วทิพย์เนี่ยออกมาบอกเลยนะว่าต้องมีการตีกลับสำนวนฟ้องเนี่ยกลับไปให้พนักงานสอบสวน
ในชั้นนี้เนี่ยทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีศาลแขวงเองเนี่ย
ใหม่ ทำสำนวนใหม่เพราะว่า
ยังไม่ทราบข้อเท็จจริง
กันตามภาษาง่ายๆเนี่ยคือว่าสำนวนอ่อนเกินไปคือพนักงานอัยการบอกแบบนี้ว่าตัวเองเนี่ยคือทางกลุ่มของพนักงานอัยการเองเนี่ยยังไม่ทราบข้อเท็จจริงเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นหลักในการเสียชีวิตหรือคดีหลักเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันยังไม่รู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีการขอคืนตัวผู้ต้องหาแล้วนะคะก็ให้พนักงานสอบสวนนั้นไปสอบปากคำให้สิ้นกระแสความหมายความว่าสิ้นข้อสงสัยต่างๆแล้วทำมาในรูปแบบสำนวนคู่มากับคดีหลัก
อืม
ในชั้นนี้เนี่ยทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีศาลแขวงเองเนี่ยยังไม่ทราบข้อเท็จจริงคดี อันเป็นคดีหลักนะครับก็คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนี่แหละนะฮะ ซึ่ง มันอาจจะเป็นคดีเอกภาพและอาจจะมีความเกี่ยวพันนะครับ กับคดีหลักที่ทางพนักงานสอบสวนจะต้องทำการ สอบสวนอยู่ในขณะนี้นะครับ หากเป็นกรณีในลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับแม้ผู้ต้องหาจะให้การรับสารภาพ แต่พนักงานอัยการจะไม่ยื่นฟ้องตามบันทึกคำให้การรับสารภาพของผู้ต้องหา โดยให้คืนตัวผู้ต้องหาพร้อมบันทึกคำให้การรับสารภาพให้พนักงานสอบสวน ไปทำการสอบสวนจนเสร็จสิ้นกระบวนการสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซะก่อน เมื่อสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยก็จึงให้ส่งสำนวนมายังพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาต่อไป โดยสรุปก็คือวันนี้เรา คืน สำนวนและตัวผู้ต้องหา ให้พนักงานสอบสวนไปทำการสอบสวน เต็มรูปแบบเป็นสำนวนแล้วค่อยส่งมาให้พิจารณาใหม่ นะครับ
นี่แหละค่ะก็คือว่าคือจริงๆเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าเรื่องของกรณีที่ต้องมีการส่งกลับไปหรือว่าตีกลับไปเนี่ยให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมีการสอบสวนใหม่นะคะคือมันก็อยู่ในกระบวนการอยู่ในข้อระเบียบบังคับอยู่แล้วคือหมายความว่าเพราะว่าคดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีย่อยถ้าเกิดว่าไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันสมมุตินะสมมุติว่า เกิดศาลเนี่ยพิพากษาไปแล้วตามข้อกล่าวหานี้ซึ่งมันเป็นโทษสถานเบาเกิดสมมุติว่าอีก4คนที่เหลือเนี่ยบอกว่าคุณกระติกเนี่ยไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันอยู่ในคดีหลักด้วยแบบนี้แล้วจะกลายเป็นว่าศาลเนี่ยไม่สามารถหรือพนักงานอัยการเองเนี่ยจะไม่สามารถที่จะนำสำนวนนี้เนี่ยกลับมาฟ้องซ้ำคุณกระติกได้ก็เหมือนเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทตรงนี้มันทำไม่ได้ฉะนั้นให้ละเอียดรอบคอบซะก่อนส่งกลับ
อืม
ไปซะก่อนนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นประเด็นที่หลายคนบอกว่าแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยจะทำยังไงคือตอนนี้เนี่ยก็มีการ ผัดฟ้องไปเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยคือ6วันด้วยกันก็ตั้งแต่วันที่5 เมษายนถึง10 เมษายนนี้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยการผัดฟ้องเนี่ยได้แค่5 ครั้ง5 ครั้งครั้งละ6 วันเดี๋ยวก็ต้องดูว่าภายในระยะเวลาตรงนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการทำสำนวนเนี่ยนะคะมาคู่กับคดีหลักก็คืออีก4
อืมอืม
คนเนี่ยเสร็จสิ้นเมื่อไหร่อย่างไรคราวนี้ทนายความของคุณกระติกเนี่ยนะก็ออกมาบอกแล้วว่าคือทางตัวของคุณกระติกผู้ต้องหาเองเนี่ยบอกอย่างนี้ว่าอยากที่จะให้ไปมีการแยกคดีของตัวเองเนี่ยคดีการให้การเท็จของคุณกระติกเนี่ยแยกออกจากคดีหลักก่อนได้ไหม
อืม
อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่า
ครับ
สุดท้ายจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆเขาก็มีสิทธิ์ยื่นตามข้อกฎหมายแหละแต่ว่าศาลจะพิเคราะห์พิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ต้องรอดูกันต่อไป
ใช่ ใช่ แต่อัยการเนี่ยบอกมาทีเดียวเลย
เอามาทีเดียว
อย่าเพิ่งมาเป็นขยะขยะทีเดียวเลย
ใช่ถูกต้องคือเอามาให้หมดก่อนคือตอนนี้พนักงานอัยการบอกว่าก็ยังไม่รู้เลยอะว่าคดีหลักสุดท้ายแล้วเนี่ย ประมาทเลินเล่อใครเป็นคนทำหรือว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงการเสียชีวิตมันเกิดขึ้นยังไงเกิดถ้าเกิดว่าศาลพิพากษาไปแล้วคุณกติกรับโทษไปแล้วจะมาฟ้องคุณกติกซ้ำก็ไม่ได้อีกมันก็ผิดกฎหมายในเรื่องของ
อืมอืม อืมอืม
ละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยมันเป็นกฎหมายหลักสากลด้วย เนี่ยค่ะก็ต้องรอดูกันนี่ยืดเยื้อมาเป็นเดือนๆแล้วเหมือนกัน
ลองฟังเสียงทนายดูนะฮะ
น้องกติกมีความประสงค์ น้องกติกมีความประสงค์ที่ทำคำร้องให้ศาลวินิจฉัยในกรณีว่ากรณี ข้อเท็จจริงของน้องกติกในคดีวันนี้ เห็นควรที่จะฟ้องแยกออกต่างหากให้คดีเสร็จเด็ดขาด ไปเลยหรือไม่หรือควรรอพร้อมกับคดีหลักคือคดี การเสียชีวิตของน้องแตงโมแต่ความเห็นของผมก็คือ น้องกติกก็ได้ให้ปากคำไปแล้วว่าไม่เห็น น้องแตงโม พลัดตกน้ำเพราะว่าเขาอยู่หัวเรือก็ยืนยันข้อจริงตามนี้แล้วก็กรณี คดีวันนี้ก็ควรจะแยกฟ้องต่างหากอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวครับ ครับโดยฟ้องด้วยวาจากรณีการฟ้องด้วยวาจาคือคดีที่จำเลยเขารับสารภาพแล้ว แล้วก็ข้อเท็จจริงมันยุติแล้ว ก็ ผู้ต้องหาเนี่ยถ้าเกิดว่าศาลประทับรับฟ้องเนี่ยการพาตัวมาฟ้องก็ตกเป็นจำเลยจำเลยก็ประสงค์ที่จะ ยื่นคำให้การเพื่อรับสารภาพอยู่แล้วทำมาพร้อมหมดแล้วครับ
ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกครับ ถ้าลูกผมผิดก็ต้องผิดถ้าลูกผมถูกก็ เขาถูกก็งั้น ถ้าผิดเราต้องยอมรับนะครับ คนเราถ้าทำผิด แต่ถ้าเราทำถูกเราก็ต้อง บอกกับว่าเราถูกครับ แค่นั้นเองแต่ที่มาเนี่ยก็คือว่า เมื่อก่อนผมไม่มา เพราะอะไรเพราะว่า ลูกผมไม่ได้โดนแจ้งคดีไง มันก็เรื่องของเขาเขาโตแล้วใช่ไหมครับ แต่พอเขาโดนแจ้งความโดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย ผมก็มาหาเพราะผมดูในข่าวไงฮะ ว่าลุงนิดอะไรน่ะ ก็เลยมาหาทนายที่เป็นทีมงานของคุณธีระนี่แหละบอกอันเนี้ยกรณีผมเป็นอย่างเงี้ย ขอปรึกษาหน่อยควรทำยังไงก็เลย ชวนกติกครับมาคุยกัน
นี่คุณพ่อ
นี่คุณพ่อของคุณกติก
ของคุณกติกฮะคือตั้งแต่เป็นข่าวมาเนี่ยก็เนี่ยเพิ่งปรากฏตัว
เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
เพราะว่าลูกโดนฟ้องคดีแล้ว นะฮะแต่ก็คุณพ่อเขายอมรับว่าก็ได้ไป ขอความช่วยเหลือหรือปรึกษากับทางคุณธีระ
ค่ะ
นะฮะ
นี่ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกแหละคือพอบอกว่าให้การเท็จหลายคนก็บอกว่าเอาแล้วให้การเท็จเนี่ยมันเป็นสาระสำคัญที่อยู่ในคดีไหมจริงๆเนี่ยก็มองว่าการที่พนักงานอัยการเนี่ยบอกแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นธรรมกับคุณแตงโมด้วยนะแล้วก็เป็นธรรมกับทางด้านของคุณกติกถ้าเกิดว่าพนักงานอัยการมองแล้วเนี่ยว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องไม่ใช่สาระสำคัญเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สั่งฟ้องตามที่พนักงานสอบสวนได้มีการทำสำนวนมาก็ได้ฉะนั้นก็ต้องดูนะคะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพนักงานสอบสวนนะจะมีการเร่งสอบสวนอีกทั้ง4คนหรือแม้กระทั่งสอบสวนเพิ่มเติมกับคุณกติกเนี่ยได้เร็วในส่วนของการที่มีการผัดฟ้องหรือเปล่า
ก็คาดการณ์กันว่าหนึ่งในประเด็นที่คุณกติกยอมเปิดเผยความจริงก็คือเรื่องการดื่มไวน์บนเรือ
ค่ะ
ดื่มไวน์บนเรือซึ่ง น่าจะมากกว่า3ขวดนะฮะแล้วตามดูตามรูปการแล้วเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งแล้วก็มีกุนซือหรือมีคนที่บอกว่าให้บอกว่าดื่มแค่3ขวด ดื่มแค่3ขวดนะทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย อาจจะดื่มมากกว่านี้
มากกว่านี้ใช่
ใช่แต่มีกุนซือนั้นจะเป็นไปอย่างที่คุณธีระบอกเมื่อวานนี้
ค่ะ
ที่ให้สัมภาษณ์หรือเปล่าว่าเป็นทนายทะแนะอะไรเนี่ยอยู่กลุ่มนึง
อืม
ที่ไปเจอที่ร้านอาหารแถวทองหล่อ
ค่ะ
จะเป็นทนายทะแนะกลุ่มนี้หรือเปล่าที่บอกกับคนบนเรือว่า
อืม
ให้บอกไปว่าดื่มไวน์แค่3 ขวด
ให้ทำแบบนี้แบบนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องดูในเรื่องของการบอกว่าให้การเท็จเนี่ยเอาไวน์3ขวดกี่ขวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสาระสำคัญมากน้อยแค่ไหนด้วย
นี่นะฮะแล้วก็คุณแม่ของคุณแตงโมนะครับวันนี้ก็บอกนะครับว่ากำลังจะโทรไปคุยกับปอแล้วก็โรเบิร์ตนะฮะ เพราะว่าสองคนนี้เคยรับปากเอาไว้ว่าหลังจากออกจากการบวชพราหมณ์แล้ว
ค่ะ
จะเปิดเผยข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือให้ทุกคนได้รับทราบ
อืม
นะฮะเราคงจะได้ยินมา แล้วก็คุณแม่ก็เหมือนกับจะทวงถามเขาเคยบอกแบบนี้นะว่าจะเปิดเผยข้อเท็จจริงให้กับคุณแม่ ได้ทราบได้รู้ แล้วก็เชื่อว่าสองคนนี้น่าจะเป็นสุภาพบุรุษรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ก็คือบอกว่าออกจากบวชพราหมณ์แล้วเนี่ยจะเปิดเผยข้อเท็จจริงตอนนี้คุณแม่ก็รออยู่
ค่ะ อืม
แต่เหมือนกับจะรอไม่ไหวแล้วจะโทรไปทวงแล้วจะโทรไปทวงแล้วว่าไงปอว่าไงเบิร์ด
อา
เคยพูดอะไรไว้
เรื่องมันคืออะไรแม่รออยู่นะเนี่ยก็ต้องรอดูนะว่าทั้งสองคนสุดท้ายแล้วก็จะออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงให้กับแม่เมื่อไหร่
นี่นะฮะ เอาละท่านผู้ชมครับก็ตามต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของเนยนะครับอภิรัชยางกูลณอยุธยานะครับเป็นอดีตลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวรรณรัตน์ แล้วก็ภายหลังความจริงปรากฏออกมาว่า จากลูกศิษย์คนสนิทกลายเป็นตัวแสบเลย นะฮะที่ยักยอกเงินของทางวัดบวรนิเวศแล้วก็วัดที่เหมือนกับเป็น วัดสาขาของทางวัดบวร
ค่ะ
แล้วก็มีวัดในจังหวัดตราด
อา
โรงเรียนในจังหวัดตราด
โรงเรียนด้วยอืม
ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยใช้งบประมาณในก้อนนี้
ค่ะ
นะฮะ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวก็ ไปที่วัดรัตนารามวัดรัตนวนารามอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ นี่นะฮะ วัดแห่งนี้ส่วนมากแล้วพื้นที่ก็จะเป็นเกษตรกรรมสลับกับป่าเขานะครับ ใกล้ๆวัดก็มีโรงโม่หิน นี่ แล้วก็ไปดูการก่อสร้างวัดแห่งนี้นะครับวัดตั้งอยู่บนเนินเขา มีทัศนียภาพที่ค่อนข้างสวยงามนะครับด้านในวัดก็มีเจดีย์องค์ใหญ่1องค์โบสถ์2หลังมีกุฏิพระ3หลังมีศาลาการเปรียญอยู่ด้านล่าง ทั้งหมดยังก่อสร้างไม่เสร็จ บางส่วนก็อยู่ระหว่างการตกแต่งบางส่วนก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ แต่ว่า หลังจากที่มีเหตุการณ์ยักยอกเงินค่าก่อสร้างของทางวัด เป็นหลักร้อยล้านเนี่ย ก็ตอนนี้ได้มีการยุติการก่อสร้างไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ นี่นะฮะ การก่อสร้างก็ต้องหยุดไปชั่วคราวก่อน
อืม
เห็นไหมฮะ นี่เป็นวัดที่ทางสมเด็จพระวรรณรัตน์ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะก่อสร้างขึ้นมานะครับ เคยมีดำริให้ก่อสร้างขึ้น นี่ตอนนั้นเนี่ย ได้ดำริให้สร้างวัดนี้ขึ้น แล้วก็ได้ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปหาทุนจัดหางบประมาณในการสร้างวัดจนกระทั่งประสบความสำเร็จส่วนที่ดินของวัดผืนนี้นะครับเจ้าของเดิมก็คือเสี่ยเพ่ง เจ้าของโรงโม่หิน แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระวรรณรัตน์ บอกว่าเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วนะครับได้บริจาคที่ดินผืนนี้โดยมีเจตนาว่าต้องการสืบทอดพระพุทธศาสนา ประกอบกับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมสลับป่าเขาไม่มีวัดก็เลยคิดว่า ถวายที่ดินให้ทางสมเด็จพระวรรณรัตน์เพื่อไปใช้ในการสร้างวัดนี่นะฉะนั้นเจ้าของที่ดินเดิมผืนนี้ก็คือของเสี่ยเพ่ง เจ้าของโรงโม่หิน
ค่ะ
บริจาคมานะครับ แล้วก็ มีการ ระดมทุนเงินบริจาคมาเพื่อก่อสร้างวัดแห่งนี้แต่ปรากฏว่าโอ้โหมีคนยักยอกเงินไป
อืม ใช่
มันแสบจริงๆนะ
นี่คือต้องบอกว่านี่แค่หนึ่งที่เท่านั้นนะ
ใช่
และยังมีพบเจออีกหนึ่งที่ด้วยกัน
ใช่
นะคือวัดคีรีวิหารก็อยู่ที่จังหวัดตราดนี่เหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ อยู่ตราดเช่นเดียวกันใช่ไหม
คือเขาบอกว่าทางด้านของอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยท่านออกมาบอกเลยนะว่าท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการดำเนินการก่อสร้างวัดแล้วก็โรงเรียนคีรีวิหารนะคะซึ่งท่านเองเนี่ยบอกว่าท่านไม่ทราบเรื่องนี้เลยก็คือมาทราบเนี่ยตอนหลังนี่แหละนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางด้านของสมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยท่านเกิดอยู่ที่นี่แล้วก็บวชเรียนอยู่ที่นี่คราวนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาเนี่ยนะหลังจากที่มีตำแหน่งทางสงฆ์แล้วก็เลยกลับมาพัฒนาวัดคีรีวิหารนะตั้งแต่ปี 2523 คือเดินทางมาเนี่ยนะมีการสร้างกุฏิบูรณะวัดมีการสร้างที่พักในบริเวณวัดแต่ว่าเรื่องของการนำเงินมาพัฒนาวัดแล้วก็โรงเรียนเนี่ยเจ้าอาวาสท่านบอกว่าท่านน่ะไม่ทราบแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะคะคือสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่รู้รู้แค่ว่า มีเงินเนี่ยมาสร้างแล้วก็มาบูรณะวัดที่นี่ก็เท่านั้นเอง
มันมีขบวนการขั้นตอนหนึ่งมันมีคนกลุ่มคนหนึ่ง เขายักยอกเงิน ประมาณ หลายล้านอยู่เป็นหลักสิบล้านเลยอะ
เออนั่นไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้คือหลวงพ่อเคย
เออ
ทราบเรื่องมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยทราบคือว่า เงินถ้าถึงวัดแล้วเนี่ย คนยักยอกไม่มี นอกจากกับว่ายักยอกกันตามทางอะไรเงี้ยไม่รู้
หมายถึงว่า ระหว่างทางเงินที่จะมาวัดเนี่ย
เออ
อาจจะมีการหยิบนู่นหยิบนี่ไป
เออนั่นเราไม่รู้มีไม่มี
อืม
เออแต่ถ้ามาถึงวัดเข้าบัญชีวัดแล้วไม่มีใครหาว่า
การพัฒนาวัดหรือการทนุบำรุงโรงเรียนอะไรแบบนี้ครับเคย
ก็
มีไหมครับ
ตอนแรกๆก็วางโครงกันมี
อ่าครับ
วางโครงมี พอตอนหลังๆวางโครงสร้างเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างทำ
พระอาจารย์เคยพูดคุยกับตัวแทนของสมเด็จท่านไหมครับสมเด็จพระวรรณรัตน์ในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างการพัฒนาวัดนะครับ เคยพูดคุยกันไหมครับ
ไม่เคยก็ท่านไม่มีตัวแทนฮะ
อ๋อ
มาท่านก็ทำเอง
ไม่มีเคยมีตัวแทนของสมเด็จท่านเดินทางมาหาบ้างไหมครับ
เออไม่มีฮะ เออ
ก็เป็นการพูดคุยโดยตรงกับระหว่างพระอาจารย์กับสมเด็จท่านเลยใช่ไหมครับ
เออ
นี่คือเจ้าวาดนะคะของวัดคีรีวิหารแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือโรงเรียน คีรีวิหารเนี่ยคุณธิดาเมธวัฒน์เนี่ยซึ่งเธอเองก็บอกว่าได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่เนี่ยนะคะประมาณ เมื่อ3 ปีที่ผ่านมาคือพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเนี่ยก็มีการรวมโรงเรียนคีรีวิหารแล้วก็โรงเรียนวัดศรีรีเวชเข้าด้วยกันคราวนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยท่านก็มีดำริที่จะมีการก่อสร้างโรงเรียนนะคะเพื่อให้มีการพัฒนาโรงเรียนเนี่ยให้เท่าเทียมกับโรงเรียนในจังหวัดคือเรื่องของงบประมาณต่างๆเงินก่อสร้างต่างๆเนี่ยไม่ได้ผ่านบัญชีของโรงเรียนแต่ว่าเท่าที่ทราบบอกว่ามีการจัดสรรเงินเพื่อดำเนินการการก่อสร้างทั้งหมดมีคนใกล้ชิดเป็นคนดำเนินการทั้งหมดค่ะ
พี่ดาวพออธิบายได้ไหมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าไม่ทราบจริงๆนะคะเพราะว่า เราคือเป็นผอ.เองแต่ไม่ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณในการสร้างอาคารค่ะแล้วก็ไม่ทราบว่าท่านให้ใครดูแลเงินตรงนี้รู้แต่เพียงแต่ว่ามีช่างเข้ามาทำค่ะแล้วก็ จะมีทีมลูกศิษย์ของท่านที่มาดูแลที่โรงเรียนก็คือเวลาเราต้องการอะไรที่เกินความสามารถนะคะเราก็จะปรึกษาทางทีมเจตนาท่านอยากให้ลูกหลานได้มีโรงเรียนดีๆเรียนเทียบเท่ากับในเมืองเพราะว่าท่านเป็นศิษย์เก่าที่นี่ค่ะแล้วก็ท่านก็เกิดที่นี่ท่านก็อยากให้มีโรงเรียนที่อยู่ข้างนอกเด็กไม่ต้องเดินทางไปเรียนในเมืองเสียค่ารถ ต้องห่างไกลพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ต้องไปเสียค่าเทอมแพงๆท่านต้องการให้ลูกหลานได้มีโอกาสเทียบเคียงกับโรงเรียนในเมืองว่าอย่างนั้นเถอะ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผู้อำนวยการเขาบอกมาตัวเองก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ก็มันมีคนที่เขามาดำเนินการก็จะมีอีกหนึ่งบุคคลด้วยกันเขาบอกว่าเป็นคนที่คุมงานก่อสร้างนี้นะบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เหมือนกันนะเรื่องของโครงการต่างๆเนี่ยคือก็เข้ามาคุมแรงงานก่อสร้างแต่ว่าเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างอาคารแต่ละหลังของโรงเรียนนั้นนะไม่รู้ยอดเงินเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าประคุณจะมีการเบิกเงินมาจ่ายให้เองในแต่ละงวดแต่ว่าช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา
ครับ
มันมีพฤติกรรมบางอย่างของในเนยนี่แหละค่ะที่เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามันมีพฤติกรรมบางอย่างที่เขามีการเขียนเช็คออกมาเพื่อนำเงินเนี่ยไปจ่ายตามโครงการก่อสร้างต่างๆแต่ไม่ยอมนำไปเป็นลักษณะที่เก็บเช็คเอาไว้เองค่ะ
คือพฤติกรรมคือเขาเบิกเงินมาแต่เขาไม่ยอมมาให้พี่อย่างนี้
เพราะว่า
ไม่ยอมมาให้เป็นค่าก่อสร้างอย่างนี้
แต่ตัวนี้ที่ผมรู้มาคือว่าเวลาท่านนะ ท่านเซ็นเช็คให้แล้วรู้สึกว่าให้เนยคนเนยเนี่ยไปมอบให้คนเนยแต่นี่เนยไม่ให้เช็คไงมันจะเก็บไว้เอง
อืม
เขาว่างั้นนะ
ครับ
ผมเมื่อรู้จาก ที่อื่นอีกที่ แต่ผมไม่ได้รู้จริงจังอะไร
พี่อยากให้ตำรวจเขาดูแลคดีนี้ยังไง
จริงๆแล้ว
ครับ
ความรู้สึกของผมนะ
ครับ
ผมอยากให้ดูแลมากกว่า
อืม
อะไรอะไรถูกก็ถูกอะไรผิดก็ผิด
ครับ
ใช่ไหมเงินเขาบริจาคมาทำบุญทำทาน
ครับ
คนมาเอาแบบนี้ไม่ใช่
อืม
ใช่ไหม เงินก็สาธุมาทางนั้น
นะพอเกิดเรื่องการยักยอกทรัพย์ไปเนี่ยก็ทำให้การก่อสร้างวัดหรือแม้กระทั่งโรงเรียน ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างยังไม่เสร็จดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องหยุดชะงักไป
มันจะค้างๆกันอยู่บางที่ก็มีแต่เสาบ้างนะคือตรงนี้ก็คงต้องรอดูแล้วแม้กระทั่งตัวผู้บริจาคที่ดินเนี่ยคือเสี่ยเพ่งนี่แหละก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเขามีการติดต่อประสานงานจากผู้บังคับการกองปราบปรามเนี่ยจะมาเดินทางไปพบกับเขาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆคือตรงเรื่องนี้มันก็คงต้องขยายผลกันต่อไปนะโดยเฉพาะในเนยเองเนี่ยมันมีเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยคือมีทรัพย์สินอื่นๆที่ถือครองโดยคนอื่นด้วย
โอ้โห
นะคะก็ต้องรอตรวจสอบด้วยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีที่อื่นอีกไหม
นี่ มันจะหมดแค่ที่เนยไหม
ใช
หรือจะมีคนอื่นอีกที่มองว่ามีคนใกล้ชิดอีก
่
มีคนใกล้ชิดอีกนะฮะที่สามารถเข้าถึง สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้เนี่ย
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการยักยอกเงิน ไปอีกหรือไม่นะฮะ รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ ที่ได้มาจากการแปรสภาพเงินที่ยักยอกไปของนายเนยแล้วแปลไปเป็นนาฬิกาหรูบ้างรถหรูบ้างเนี่ยแล้วอยู่ในชื่อของบุคคลอื่น
ค่ะ
บุคคลอื่นที่มีชื่อครอบครองทรัพย์สินเหล่านี้ รู้เห็นเป็นใจกับการกระทำของนายเนยหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้เขาเอามาฝากไว้ใช้ชื่อเขาก็โอเคสนิทกันก็ให้ใช้ชื่อเราเองไปอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะตำรวจก็จะไปสอบสวนทวนความกัน
ค่ะ
นี่นะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อคือคนเราเนี่ยพอถ้าหากว่าได้ทำงาน รับใช้ใกล้ชิดกับพระสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติดี เราก็ถือว่าเป็นบุญของเรานักหนาแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าอาศัยความใกล้ชิดอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วถึงขนาดที่ว่าอาศัยในช่วงเวลาที่ท่านอาพาธอยู่เนี่ย ให้เซ็นเอกสาร
ค่ะ
ไปกรอกตัวเลขเอง
อืม
นำไปสู่การยักยอกเงินเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยโอ้โหมัน แล้วก็รู้ทั้งรู้นะว่า เงินเหล่านั้นเนี่ยเป็นเงินจากใครต่อใครก็ไม่รู้
ใช่
แต่ทั้งหมดนั้นคือผู้มีจิตศรัทธา
ค่ะ
ผู้ที่หวังดีปรารถนาดีว่าเงินจำนวนนี้ที่เขาบริจาคให้ไปเนี่ยนะ50 บาท100 200 1,000 หมื่นอะไรก็ตามเนี่ยก็เพื่อเอาไปสร้างวัดสร้างโรงเรียน
เนี่ยทำ ใช่ทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยเออ
ใช่แต่เอามาแต่กลับยักยอกถือมาเป็นของตัวเอง โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร คือตายไปเนี่ยก็ มีแต่นรกอย่างเดียวที่เขารออยู่
อืม
นี่นะฮะท่านผู้ชมเรื่องของวัดมีอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่จังหวัด ชัยภูมินะครับทางเจ้าหน้าที่จากสภ.เมืองชัยภูมิได้รับแจ้งว่า มีคนร้ายบุกเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังเดิมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตอนตีหนึ่งกว่าๆของเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยนะฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในศาลเจ้าพ่อพญาแลจับภาพได้ นี่นะครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งนุ่งกางเกงยีนสวมเสื้อยืดเข้ามาในบริเวณศาลเจ้าพ่อพญาแล หลังจากนั้น ก็หยิบค้อนที่ตัวเองพกมาด้วย นี่เดี๋ยวดูนะดูภาพมันไกลนิดนึง หยิบค้อนที่ตัวเองพกมานะครับ แล้วก็ทุบไปที่บานประตู นี่ กระจกนะฮะ ทุบไปที่บานกระจก ทางเข้าชั้นในของศาลเจ้าพ่อพญาแล แล้วหลังจากนั้นก็ปีนเข้าไปชั้นในของศาล แต่ว่าด้านในนั้นเนี่ย ด้านในศาลนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดมีแต่ด้านนอกให้เราได้เห็นแค่นี้พอเขาปีนเข้าไปไม่เห็นละ นี่นะฮะ แต่คาดว่า คนร้ายรายนี้เนี่ยนะ เข้าไป เอาเงินจากกล่องรับบริจาคด้านใน โดยใช้ค้อนที่เตรียมมาเนี่ยตีไปที่กระจก บานกระจกของตู้รับเงินบริจาคจนแตกเสียหายแล้วก็กวาดเอาเงินในตู้ไปประมาณสัก 30,000 บาท ทิ้งไว้แต่รองเท้าแล้วก็แว่นตาที่ตัวเองสวมมานะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปในศาลแล้วภาพก็จับได้จับภาพคนร้ายตอนเดินออกไปตามถนนทางออกของศาลเจ้าพ่อพญาแลแล้วก็หลบหนีไปนะครับ ตำรวจมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ ปรากฏว่าเงินทองใน ตู้บริจาคนั้นหายเกลี้ยงไม่เหลือเลยนะครับ เดี๋ยวฟังคนที่เขามีบ้านอยู่ใกล้กับศาลเจ้าพ่อพญาแลเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
รอยทุบกระจก
ครับ
ตกเข้าไปแล้วก็ไปซ่อมมือทางไหนเห็นรองเท้าถอดรองเท้าไปคู่นึง เป็นรองเท้ากีฬาเนี่ยนะ
เราที่ว่า มีอย่างสูญหายนะ
ประมาณนะ
มีเงินในตู้บริจาคดิ
มีตู้บริจาคอย่างเดียวดูหันมีตู้หลายตู้แต่ว่าเป็นตู้เซฟ
อืม
เอาไว้ได้เอาได้ตู้เดียว
ได้ตู้เดียว
ตู้บริจาคมันคือตู้กระจกแต่มันทุบใส่กระจก
อืม ทุบตู้กระจกแตก
ครับแต่ตู้กระจกที่เอาไปได้
ได้เงินหลายมาเลย
ตู้ ตู้นั้นประมาณ30,000 กว่าบาท
ครับ
คณะกลุ่มไอ้แม่บ้านนะครับ เขาออกมาใส่บาตรเพราะว่าตอนเช้านี่มารอใส่บาตรอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อ
อืม ครับ อืม
แล้วทีนี้เขาเห็นเขาก็เลยโทรบอกครับ
เห็นคนไล่เหรอ
ครับ
เห็นคนไล่กำลังออกมาติหรือยังไง
บอกเห็นแต่ร่องรอยของการใน ทุบกระจกก็ซื้อครับ
อ่า อ๋อก็เลยโทรมาบอกเจ้า
ครับเลยโทรบอกผม
เจ้าไปเบิ้งเราเป็นเด็กจังไงฮะ
กระจกแตกผมก็เลยโทรแจ้งกับ
อืม
ไอ้พ่อผม ผู้ไอ้ดูแลศาลครับ
อืม เออ
นี่นะจะ คนที่มีบ้านอยู่ใกล้แถวนั้นคนที่ดูแลศาลทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นตัวคนร้ายเข้ามาที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลอีกทีก็เห็นแต่สภาพร่องรอยความเสียหายของประตูบานนี้ที่เป็นกระจกถูกคนร้ายทุบแตก แล้วก็เข้าไปด้านในตู้บริจาคก็ถูกทุบแตก แล้วกวาดเอาเงินไป นี่นะ ภาพของคนร้ายเนี่ยก็เห็นแต่ในกล้องวงจรปิดเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ทิ้งไว้แค่นะแว่นตา แล้วก็รองเท้าผ้าใบ
แว่นตากับรองเท้า
นะคะแต่ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบในเรื่องของร่องรอยลายมือแฝงของผู้ก่อเหตุในพื้นที่ด้วยแล้วก็ต้องติดตามตัวนายคนนี้
นี่
เนี่ยโจรใจบาปนี่แหละ โอ้โห
เหมือนเตรียมการมานะเพราะเอาค้อนมาด้วย
อาจจะต้องรู้พื้นที่ด้วยนะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา สลับสับเปลี่ยนไปดูสิ่งดีๆกันบ้างกับคุณปิงปิงถาวรี
ค่ะ